สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกินกับเก๋ Channel นะคะ วันนี้เราก็มีเมนูลาบเนื้อค่ะ ลาบเนื้อผสมตับนะคะ แล้วก็มีแจ่วไว้จิ้มกับข้าวเหนียวค่ะ มาแซ่บๆกันได้เลยค่ะ วันนี้เราก็มีผักโหระพาค่ะ แล้วก็มะกอก ใบมะกอกน้ำ <coughs> แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้ชื่อใบอะไร พ่อค้าหยิบมาให้ ใครทราบเม้นบอกทีนะคะ มันออกมันๆตับค่ะ <coughs> ก่อนจะออกมาถามพ่อค้าแล้วนะว่าใบอะไร มาถึงบ้านลืม ต้มมาม่าอีกปะ อร่อยปะ หมูไม่หวาน
อร่อย
นึกอยากกินเนื้อสับ อืม เปรี้ยว <coughs> ตอนนั้นกินใบอะไรไม่รู้
ก็เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยฮะ
แต่อันนี้อร่อยกว่า อันนี้มันออกอ่อน ใบมันอ่อน ลาบฟิลอีสานนะ ไม่ใส่น้ำตาล
อร่อยไหม แบบนัว
อืม ออกนัวๆ ถ้าลาบบ้านเราก็
สามรส
สามรส
อะไรหวานหวานหวาน
หวานหวานหวาน อันนี้แบบ เค็ม เค็มเปรี้ยว
เผ็ด เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด ความเผ็ดกำลังดี
ถ้ามีแบบนี้ชุดเป็นไงหมดไหม สู้ไหม
สู้ ถึงว่าทำไมเวลาคลิปคนอีสานกินอ่ะ เขาถึง กินเหล้าก่อน อืมหมู จิกหมู
แอะขโมยหมู
เนื้อ
โอเค
เอาไปเวฟหน่อยอร่อย บอก <coughs> กินข้าว จะสามทุ่มแล้วค่ะ ผักหมด นี่กินหมดจานเลย มันแบบเปรี้ยว เค็ม เผ็ด กินแก้มเหล้าคงดีอ่ะ
มันก็ได้ feel มันก็ได้ feel แบบ มันก็ feel แบบว่า
ไม่คลิปคนอีสานอะ ที่เขาต้องเจาะก่อนอะ
อืม ปึ๊กก่อนนะ ปึ๊กก่อนเนาะ
เพราะว่ามันเป็นรสชาติแบบนี้แหละมั้ง
ล้างล้างคอ แต่ถ้าแบบว่า เราไปทางพื้นที่พื้นถิ่นเลยอะ ก็แค่พริก มะนาวน้ำปลา
อืม ชูรส
ผงวิเศษนี่ขาดไม่ได้เลย
อืม
ใส่เยอะอร่อยเยอะ แต่มัน อร่อยจริง
ถ้าบ้านเราก็ติดน้ำตาลมะพร้าว
ๆใช่
น้ำปี๊บ วันนี้นะคะเราก็มากินลาบเนื้อปนตับ รสชาติอีสานแท้นะคะ
เป็นเนื้อสับเลยฮะ
ใช่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกินกับเก๋ Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม ห้าร้อย กว่าคนแล้วค่ะ
Wow.
ยังไม่ผ่านกฎ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกินกับเก๋ Channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ